สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อๆ กับอ้อมๆ คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อมๆ กะพา FC ทุกคน พาพี่ๆ น้องๆ มาเก็บสวนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้หลังจากที่รอบก่อนมาตัดฟักทองกับฟักหอมออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายังบ่ได้เก็บสวนเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องมาเก็บอันไม้ที่เฮาตอกไว้ตามหนานผักเฮานะคะ เฮาก็ต้องมาเอาออกเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโดนไปเดี๋ยวอันหญ้ามันสิขึ้นนะคะ หญ้ามันขึ้นมันหก มันสิหาบ่พ้อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มารื้อสายน้ำนำค่ะ สายยางน้ำเฮานะ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะ ตอนนี้สภาพเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้างมะระเนาะ นี่ก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าลมแฮงนะคะ หิมะใกล้สิตกแล้วจ้า ก็เลยฟ้าวมาเก็บให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คืองานที่ต้องมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหญ้าขึ้นมาเนาะ มันสิหกนะคะ นี่ก็ค้างถั่วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เทิงล้มเทิงแห้งแล้วเนาะ ก็บ่มีหยังให้เฮาเก็บกินอีกแล้วจ้าเนาะ อันนั้นบักบวบอ้อมก็จ่งไว้อันนึง จักสิแห้งทันบ่บุ อันนี้ก็เป็นหนานคะน้าจ้าเนาะ อันนี้ก็ มื้อนี้ก็สิได้มึงฟัก มึงฟักทองอีกอยู่เนี่ย ว่ามีหลงเหลือบ่มื้อนั้น มื้อนั้นก็ฟ้าวฟ้าวเลยจ้าที่มาน่ะนะ ฟ้าวหลาย มีหลายแนวเฮ็ดเนาะ เนี่ยค่ะ สายยางเนาะ เฮากะสิมารื้อสายยางเก็บเข้าที่นะคะ เก็บเพื่อที่จะบ่ให้หิมะมันตกใส่เนาะ คันหิมะตกใส่แหละ <coughs> สิเปราะเนาะ มันสิแห้ง มันสิแข็ง มันสิหักไวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือมึงแน่ค่ะ หกหกเด้นี่ หกไวคือหยังค่ะนี่ ก๊อกน้ำเด้จ้ะนี่ บ่แม่นหยังดอก ก๊อกน้ำเฮานี่แหละ อ้อมก็ต้องหน้าหนาวเนาะ ทุกปีคันรื้อสวนเก็บสวนแล้วนะ เฮาก็ต้องมารื้อก๊อกน้ำออกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ต้องจับสองมือเลยค่ะนี่ ต้องกดบีบอ่ะ อึบ โอ้ย มันต้องมือหนึ่งดันขึ้นดันลง เดี๋ยว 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 วางไว้แป๊บนึง นี่คืออุปสรรคในการถ่ายทำคลิป นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว สั่นแหน่เล็กน้อย อย่าเวียนหัวเด้อจ้ะ อย่าว่ากันเด้อ นี่ค่ะ เฮาก็ต้องมาเก็บสายยางออกจากนี่แล้ว เฮาก็ต้องไปปิดน้ำนี่ค่ะ ปิดน้ำอยู่วาล์วเนาะ เปิดน้ำอยู่นี่ออกให้หมด แล้วก็ไปปิดวาล์วไว้ เพื่อที่จะบ่ให้น้ำมันขังอยู่ในนี่เนาะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ท่อแตกจ้า หิมะตกมาแล้วท่อสิแตกจ้า ก็เลยต้องปล่อยน้ำออกจากนี่ให้หมด ปิดวาล์วไว้ แล้วก็เปิดน้ำตรงนี้ไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็สิมาเก็บสายยางนะคะ เก็บสายยาง แล้วก็เอาไปเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ไป มาซอยอ้อมเก็บสายยางกันจ้า นี่จ้าสายยางที่เราต้องเก็บเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้เราก็ต้องเอามาเฮ็ดเป็น วนๆวงๆไว้เนาะค่ะเนาะ ม้วนไว้ประมาณนี้จ้าแล้วก็เอาไปเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เอาไปเสี่ยงไว้ <laughs> เอาไปซ่อนไว้ใน ผ้า ยังเขาเอิ้นผ้ายัง ผ้าเนี่ยนะคะ ผ้าล่มผ้ายังบ่เอิ้นยังน่ะลืมซื้อเนาะค่ะนี่เดี๋ยวอ้อมสิมาจัดการอีกทีหนึ่งเนาะวางไว้นี่ก่อน เข้าไปอัน ถอนไม้ที่อ้อมเว้ากันต่อเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเวียนหัวแน่เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าบ่มีไม้กันสั่นเนาะ นี่จ้ะ ไม้พวกนี้เฮาก็ต้องถอนออกค่ะเพราะว่า เดี๋ยวรถมาไถปีหน้าแล้ว ไม้อันนี้เฮาสิเสียเนาะ เฮาสิหาบ่พอจ้ะ อึ๊บ นี่จ้ะ เฮาเก็บ ไป กองกันไว้เนาะค่ะเนาะอึ๊บโอ้ย โอ้ยแฮงปวดเอวอยู่ จ้ะ เก็บกองกันไว้เนาะค่ะเนาะมี หลายอยู่จ้ะ โอเคเดี๋ยวเก็บไม้ก่อนแป๊บหนึ่งจ้า ไปมั่งข้างปักทั่วซอยกันจ้ามา <laughs> ลืมเอามีดใหญ่มากจ้ะนี่โอ้ยเงือดเจ้าของหลายก็เลยเหลือแต่มีดน้อย <coughs> บ่ค่อยสบายเด้อจ้ะเด้อเป็นหวัดอยู่จ้ะเสียงก็บ่ค่อยมี ลืมเอามีดมา ฟ้าวหลายเพราะว่า ฝนตกจ้ะฝนตกแล้วอันฝนเพิ่ง ฟ้าวตกแล้วมีแดดออกแล้วฟ้าวมาเลย ก็เลยลืมมีดจ้ะ โอ้ยมีดเจ้าของเลยมันสิแล้วง่ายบ่ล่ะบัดนี้ มีแต่มีดพกในกระเป๋า มันน้อยบัดนี้ ลื้อแล้ววะเนาะมื้อนี้เนาะ มาเอาไม้ไปเก็บกันจ้า เอาไม้เขาไปเก็บไว้ใต้ต้นไม้เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ารถเขาสิมาไถตรงนี้จ้าคันเฮาบ่เก็บดีๆเดี๋ยวรถไถเขาสิเหยียบมุนเนาะเฮาก็เลยต้องเอาไปเก็บไว้แจๆพุ่นนะจ้ามุมใต้ต้นไม้เนาะค่ะเนาะไป เก็บไม้ต่อจ้า โอ้ยปวดแอวพี่น้อง เก็บไม้ที่ลื้อออกจากข้างทั่ว แล้วก็ ข้างมะละเอาไปเก็บไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิไป เก็บ สายยางไว้ใต้ผ้าร่มเนาะเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็น เมล็ดของผักชีหอมเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ได้แห้งดีบ่รู้ว่าสิเก็บทันบ่หิมะตกมากอะบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวเขาก็แห้งเนาะ เขาบ่เป็นหยังเขาทนหิมะจ้า ไป เฮาก็มาเก็บสายยางเข้าไปไว้ในผ้าร่มตรงนั้นนำกันจ้า จ้าแต่ละปีเนาะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้วนเวียนไปจังซี่ล่ะจ้าเนาะ ก็เดี๋ยว เคลียร์ของก่อนแป๊บนึง เราต้องเก็บไว้อันในนี้ก็เป็นฟางจ้าฟางที่ว่าเอามาพกหน้าดิน เวลาเราปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยคุ้มไว้เดี๋ยวเมืองในนี้ก็นี่หยังบ่ ไปเด้อคันนี้ก็ได้ ก็เสียวเสียวอยู่เด้เนาะ นี่หยังบ่ล่ะ บ่ต้องมีเด้อ ไปไกลๆเด้อคันนี้ก็ได้ มีไผอยู่มัน จ้านี่ก็เป็นเฟี้ยงนะคะที่เก็บเอาไว้เนาะ เราต้องเก็บให้มันแล้วภายในมื้อนี้ละจ้าเดี๋ยวหิมะตกก็สิเดี๋ยวมาบ่ทันเนาะ อันนี้ก็คือเก้าอี้พับที่เอามาไว้ถ้านั่งตอนเฮ็ดเวียกจ้ะแต่ว่าบ่ได้นั่งจักเทื่อเอาออกไว้ก่อน นี่ก็เป็นผ้าร่มนะคะที่รื้อออก เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะเฟื่องหลายจ้ะ ก็เลยใส่ผ้าร่มหลายไปเนาะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ย เดี๋ยว เฮาก็สิเอาสายยางเฮาเข้ามาจ้ะ บ่มีหยังหลายจ้ะเก็บให้มันพ้นหิมะ อันนี้ ที่ว่า เฟี้ยงเป็นหยังจังกบหนึ่งก็คือกันหิมะสองคือกันแกะจ้ะจักหน่อยแกะก็สิเข้ามานะจ้ะ อัน ปีหน้าพุ่นละจ้ะ เวลาหญ้าเกิดขึ้นมาใหม่จ้ะ อ้อมก็ใส่แกะเพิ่นเข้ามากินจ้ะคันเฮาบ่เก็บไว้เดี๋ยวแกะสิมากินฟางเฮาหมดก่อน เฮาสิบ่ได้เฮ็ดสวนบ่ได้ เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้อัน เอาไปอัน ใส่อัน ปูนาอันผักเฮาเวลาเฮานั่นเฮาปลูกนะจ๊ะเพราะว่าคันเฮาบ่ใส่ตรงหนามันเนาะ เดี๋ยว อัน หญ้ามันขึ้นหลายแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเฮาหดน้ำไปเนาะน้ำมันสิ ไปเซาะรากผักรากพริกเฮาจ้ะ จ้ะตอนนี้ก็เป็นกระบวนการการเก็บเนาะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะมีแค่นี้แหละ อันนี้ก็คือ มีจอบมี คราด มีจอบมีขาดเนาะ เอามาไว้ในนี้กัน หิมะน้ำ ขึ้นมาทั้งเรื่องยานมันเปื่อยค่ะมันถือดินเนาะ อันนี้ก็เป็นถุงที่ว่าอ้อมไปเอา อันขี้แกะมาใส่ผักจ้ะ เก็บไว้อะแค่นี้ละ ปิดเลย
ลมก็แรงนะคะ เราก็ต้อง ปิดไว้อย่างมิดชิด
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะอ้อมๆกามาเก็บสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เก็บ สายยาง มาใส่ไว้ในนี้เรียบร้อย แล้วก็ถอนลักไม้ลักหยังทุกอย่างเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะสบายใจได้แล้วว่าหิมะเจ้าสิตกบ่ตกมื้อใดเรื่องของเจ้าเนาะ มืดมาแล้วจ้ะทางพุ่นจากหิมะจากสิฝนเนาะค่ะเนาะบ่รู้นำเดี๋ยวเฮาฝากกลับบ้านกันดีกว่าจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับการติดตามสำหรับการรับชม ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านำเด้อจ้าเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า